สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวเล็กๆ พัฒนาตนเองเปลี่ยนชีวิตตลอดกาล วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนกำลังสนใจ 10 แนวทางการพัฒนาตนเองให้เป็นคนใหม่ พร้อมวิธีปรับแนวคิด ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากเป็นคนใหม่ที่มั่นใจกล้าเผชิญกับปัญหาและพร้อมจะเติบโต วันนี้คุณมาถูกทางแล้วครับ เริ่มกันที่คำถามแรก การพัฒนาตนเองคืออะไร หลายคนอาจคิดว่าการพัฒนาตนเองคือการเรียนหนังสือเก่งขึ้น หรือได้เลื่อนตำแหน่งในที่ทำงาน จริงๆ แล้ว การพัฒนาตนเองคือกระบวนการที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งกายใจความคิดและพฤติกรรม มันอาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น ตื่นเช้าให้ได้ หรือเลิกเล่นมือถือก่อนนอน วันนี้เราจะไปเจาะลึกแนวทางการเปลี่ยนแปลงตัวเองกันดีกว่าครับ 1. เปลี่ยนความคิดพร้อมเรียนรู้ ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากความคิด ความคิดของเราเปรียบเสมือนรากฐานของการกระทำ ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้หรอก เราก็จะหยุดตัวเองตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นยังทำไม่เป็น แต่จะเรียนรู้ ความคิดนั้นจะเปิดโอกาสให้เราเริ่มลงมือและพัฒนาไปข้างหน้า ลองนึกถึงตัวอย่างนี้ครับ สมมุติว่าคุณต้องนำเสนอหน้าห้องประชุม แต่คุณเป็นคนขี้อาย และเคยพูดติดขัดจนเพื่อนล้อ คุณอาจจะคิดว่าเราไม่เหมาะกับการพูดหรอก แล้วก็หลีกเลี่ยงการพูดมาตลอด แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดว่าเรายังพูดไม่คล่อง แต่ซ้อมทุกวันเดี๋ยวก็เก่ง แล้วเริ่มจากการฝึกง่ายๆ เช่น พูดหน้ากระจกวันละ2 นาที เล่าเรื่องง่ายๆที่คุณถนัด เช่น วันนี้กินอะไรมา หรือหนังเรื่องไหนที่ชอบ เพียงแค่นี้สมองของคุณจะเริ่มคุ้นเคยกับการพูดเสียงของตัวเอง และความมั่นใจก็จะค่อยๆสะสมขึ้นทุกวัน ผ่านไป1สัปดาห์ คุณอาจเริ่มอัดเสียงฟังตัวเองได้ ผ่านไป1เดือน คุณอาจกล้าพูดกับเพื่อน และไม่นาน คุณก็จะสามารถพูดหน้าคนหลายสิบคนได้อย่างมั่นใจ ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิดเพียงอย่างเดียวครับ 2. ตั้งเป้าหมายแล้วไปให้ถึง เป้าหมายก็เหมือนเข็มทิศที่พาเราไปสู่จุดหมาย เช่น ถ้าคุณอยากลดน้ำหนัก อย่าคิดแค่ อยากผอม ให้ตั้งเป้าเป็น ลดให้ได้ 3 กิโลใน 1 เดือน จากนั้นแบ่งแผนย่อยๆ เช่น ออกกำลังกายวันละ 30 นาที ดื่มน้ำวันละ 2 ลิตร เมื่อทำได้สำเร็จ มันจะเติมความมั่นใจให้เรา 2. ตั้งเป้าหมาย แล้วไปให้ถึง เป้าหมายก็เหมือนเข็มทิศครับ มันช่วยบอกทางว่า เรากำลังจะเดินไปที่ไหน และควรไปอย่างไร ไม่ใช่เดินแบบไร้ทิศทางจนเหนื่อยเปล่า ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณอยากลดน้ำหนัก แล้วบอกแค่ว่า อยากผอม มันเป็นคำพูดที่กว้างและคลุมเครือจนไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นลดน้ำหนักให้ได้ 3 กิโลใน 1 เดือน มันจะชัดเจนขึ้นทันที จากนั้นเราก็แบ่งเป้าหมายย่อย เช่น ออกกำลังกายวันละ 30 นาที ดื่มน้ำวันละ 2 ลิตร ลดของหวาน และเข้านอนก่อน 4 ทุ่ม การตั้งเป้าแบบนี้จะช่วยให้คุณมีแผน มีเส้นทาง และมีจุดวัดความสำเร็จที่จับต้องได้ เมื่อเราทำสำเร็จตามแผน เราจะรู้สึกภูมิใจและมั่นใจมากขึ้น จากเป้าหมายเล็กๆวันนี้ ก็อาจกลายเป็นเป้าหมายใหญ่ที่เราไม่เคยคิดว่าเราทำได้มาก่อน และไม่ใช่แค่เรื่องลดน้ำหนักนะครับ คุณอาจอยากออมเงิน เรียนภาษาใหม่ หรือเริ่มธุรกิจเล็กๆ ทุกเป้าหมายที่ดูยาก จะง่ายขึ้นถ้าเราเริ่มจากแผนเล็กๆ ที่ทำได้จริง เพราะการเดินทีละก้าวจะพาเราไปไกลกว่าการยืนนิ่ง แล้วฝันถึงเส้นชัยเสมอครับ 3. สร้างแรงบันดาลใจในชีวิต แรงบันดาลใจคือเชื้อเพลิงของชีวิต มันคือพลังเงียบๆที่ผลักเราให้ลุกขึ้นจากที่เดิม และเดินหน้าต่อไป แม้จะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม บางครั้งมันอาจมาจากหนังสือดีๆสักเล่ม เพลงสักเพลง หรือคำพูดธรรมดาที่สะกิดใจเรา และหลายครั้ง แรงบันดาลใจอาจมาจากเรื่องจริงของคนที่เคยล้ม และลุกขึ้นใหม่ได้อย่างสง่างาม ตัวอย่างที่น่าสนใจมากคือ แจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบาที่เคยถูกปฏิเสธงานกว่า 30 ครั้ง เขาเคยสมัครงานที่ KFC ในจีน ซึ่งมีคนสมัครทั้งหมด 24 คน รับ 23 คน และคนเดียวที่ไม่รับคือ แจ็ค หม่า เขาเคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังหลายครั้ง แต่ไม่ติด และถูกปฏิเสธจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดถึง 10 ครั้ง แต่เขาไม่ยอมแพ้ ไม่ปล่อยให้ความล้มเหลวมากำหนดอนาคตของเขา ในที่สุดเขาก็สร้างอาณาจักรอีคอมเมิร์ซที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หลายล้านคนทั่วโลก นั่นแหละครับ แรงบันดาลใจไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แค่ได้เห็นคนคนหนึ่งที่เคยล้ม แต่ยังลุกขึ้นมาเดินต่อ มันก็เพียงพอที่จะจุดไฟในใจของเราได้แล้วครับ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างที่หลายคนรู้จักดีก็คือ J.K. Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่ พอตเตอร์ที่เคยตกงาน เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว และมีรายได้ต่ำจนต้องพึ่งสวัสดิการของรัฐ เธอเขียนต้นฉบับแฮร์รี่ พอตเตอร์ตอนที่อยู่ในร้านกาแฟ โดยมีลูกนั่งอยู่ข้างๆ ต้นฉบับของเธอถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ถึง 12 แห่ง แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอเชื่อในเรื่องราวที่เขียน และพยายามต่อไปจนในที่สุดก็มีสำนักพิมพ์เล็กๆ แห่งหนึ่ง ยอมรับผลงานของเธอ ผลลัพธ์ก็คือ แฮร์รี่ พอตเตอร์กลายเป็นหนังสือขายดีระดับโลก มียอดขายกว่า 500 ล้านเล่ม แปลเป็นภาษาต่างๆ กว่า 80 ภาษา และเปลี่ยนชีวิตของ J.K. Rowling จากแม่บ้านยากจน กลายเป็นนักเขียนพันล้าน จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่าบางครั้งแรงบันดาลใจไม่ได้เกิดจากความสำเร็จล้วนๆ แต่มันเกิดจากความกล้าที่จะเชื่อในตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อนั่นแหละครับ หรือถ้าพูดถึงบุคคลในยุคนี้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลกอย่างแท้จริง ก็คงหนีไม่พ้นอีลอน มัสก์ครับ เขาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทชื่อดังหลายแห่ง ทั้ง Tesla SpaceX Neuralink และล่าสุดคือการเข้าซื้อ Twitter แต่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้นเต็มไปด้วยความล้มเหลว เสี่ยงและการเดิมพันชีวิตทั้งหมดกับสิ่งที่เขาเชื่อ หลังจากขายบริษัท PayPal ที่เขาก่อตั้งในยุคแรก อีลอนนำเงินเกือบทั้งหมดไปลงทุนกับ Tesla และ SpaceX ในช่วงหนึ่ง ทั้งสองบริษัทใกล้ล้มละลายพร้อมกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ SpaceX ยิงจรวดล้มเหลวติดต่อกันถึง 3 ครั้ง และเขามีเงินเหลือแค่พอสำหรับการยิงครั้งสุดท้าย ถ้าล้มเหลวอีกครั้งเดียว ทุกอย่างจบแน่นอนครับ แต่เขาก็ไม่ถอย เขายังคงเชื่อมั่นในเป้าหมายว่า มนุษย์สามารถไปดาวอังคารได้ และพลังงานสะอาดสามารถเปลี่ยนโลก สุดท้าย การยิงครั้งที่ 4 ก็สำเร็จ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่เรารู้จักในวันนี้ เรื่องของอีลอน มัสก์สอนเราว่า แรงบันดาลใจไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ แต่มันคือการลงมือทำแม้จะไม่มีใครเชื่อ และแม้จะต้องแลกมาด้วยทุกอย่างในชีวิตครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะชื่นชอบใคร จะเป็น J.K. Rowling ที่ไม่ยอมแพ้แม้จะถูกปฏิเสธซ้ำๆ หรืออีลอน มัสก์ที่กล้าทุ่มหมดตัวเพื่ออนาคตที่เขาเชื่อ หรือแม้แต่เน็ตไอดอลหรือคนธรรมดาที่เราติดตามในโซเชียลมีเดีย แล้วเห็นว่าเขาใช้ความพยายามอย่างหนักจนประสบความสำเร็จ จงนำพลังเหล่านั้นมาเป็นแรงบันดาลใจของเราเองครับ เพราะถ้าเขาทำได้ เราก็สามารถเริ่มต้นได้เช่นกัน แรงบันดาลใจไม่ได้มีไว้แค่ชื่นชม แต่มันมีไว้จุดประกายให้เราเริ่มเดินครับ 4. มองหาจุดแข็งของตัวเอง เคยไหมครับ ที่บางครั้งเรานั่งคิดแล้วรู้สึกว่า เราก็ไม่มีอะไรดีเลย ความคิดแบบนั้นแหละครับ ที่ทำให้เราไม่กล้าเริ่ม ไม่กล้าทำและกลายเป็นคนที่มองข้ามศักยภาพของตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆแล้ว ทุกคนมีจุดแข็งครับ เพียงแค่เรายังไม่รู้จักมันหรือยังไม่เคยหยุดมองมันอย่างจริงจัง ลองเขียนออกมาเลยครับ เราเก่งอะไรบ้าง เราเป็นคนมีวินัยไหม เราเป็นคนตรงต่อเวลาหรือเปล่า เราชอบฟังปัญหาคนอื่น และเข้าใจความรู้สึกของเขาไหม เช่น มีคนคนหนึ่งชื่อปิง เขาไม่เก่งเลข ไม่เก่งภาษา แต่เป็นคนที่เพื่อนชอบมาปรึกษาเสมอ เพราะปิงเป็นคนฟังเก่งและไม่ตัดสินใครง่ายๆ วันหนึ่ง เขาลองเอาจุดแข็งตรงนี้ไปต่อยอด เรียนเรื่องการให้คำปรึกษาอย่างจริงจัง จนกลายเป็นนักจิตวิทยาที่ช่วยเหลือเด็กวัยรุ่นได้เป็นร้อยๆคน หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง สมมุติคุณเป็นคนชอบทำความสะอาด จัดบ้านเป็นระเบียบ สิ่งนี้อาจดูธรรมดา แต่รู้ไหมครับว่า หลายคนเอาจุดแข็งแบบนี้ไปสร้างเป็นธุรกิจบริการจัดบ้านมืออาชีพ หรือกลายเป็น YouTube สาย Minimal Life ที่มีผู้ติดตามหลักแสนได้เลย เพราะฉะนั้น จุดแข็งไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นคนเก่งระดับอัจฉริยะ แต่คือสิ่งเล็กๆที่คุณทำได้ดีและสม่ำเสมอ และเมื่อคุณรู้จักมัน คุณจะเริ่มมองเห็นเส้นทางของตัวเองชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ 5. เรียนรู้จากความผิดพลาด ความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนีครับ แต่มันคือ ครูที่สอนเราได้ดีที่สุด ในชีวิตของเราไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลว แต่สิ่งที่ต่างกันคือ บางคนล้มแล้วเลิก ส่วนบางคนล้มแล้วเรียนรู้ เช่น ถ้าคุณสอบตก ลองไม่ใช่แค่เสียใจหรือโทษตัวเอง แต่ถามตัวเองให้ชัดว่าเราเตรียมตัวพอหรือยัง เราเข้าใจเนื้อหาจริงไหม หรือเราขาดวินัยในการอ่านหนังสือ ลองนึกภาพง่ายๆครับ ถ้าความล้มเหลวเปรียบเหมือนน้ำมันรถ ถ้าเรานำมันใส่ถังอย่างถูกต้อง มันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนรถให้เดินหน้า เช่นเดียวกัน ความล้มเหลวก็เช่นกัน เราต้องเปลี่ยนมันให้เป็นแรงขับเคลื่อนให้เราก้าวต่อไป ไม่ใช่ปล่อยให้มันฉุดรั้งเราอยู่กับที่ครับ ตัวอย่างที่เห็นชัดมากคือโทมัส เอดิสัน เขาคือผู้ประดิษฐ์หลอดไฟที่เราใช้กันทุกวันนี้ แต่ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ เขาทดลองผิดพลาดกว่า 1,000 ครั้ง เขาไม่ได้มองว่าตัวเองล้มเหลว แต่เขาบอกว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว 1,000 ครั้ง ฉันแค่พบ 1,000 วิธีที่ใช้ไม่ได้ผล อีกคนที่น่าทึ่งคือแจ็ค หม่า ก่อนจะสร้างอาลีบาบา เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยหลายครั้ง แต่ไม่ผ่าน สมัครงานหลายแห่งก็ไม่รับ แม้แต่ KFC ยังไม่รับเขา แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด และพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก เพราะฉะนั้นอย่ากลัวความผิดพลาดครับ อย่ามองมันเป็นจุดจบ แต่ให้มองว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจตัวเอง ล้มได้ แต่ต้องลุกให้ได้ และลุกอย่างมีบทเรียนครับ 6. ปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์ ไม่มีใครที่เดินทางคนเดียวแล้วประสบความสำเร็จเสมอไปครับ แม้แต่คนเก่งที่สุดในโลกยังต้องมีที่ปรึกษาหรือโค้ชที่ช่วยชี้แนะทางให้เดินง่ายขึ้น เมื่อเรากำลังเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆ เช่น เปิดร้านกาแฟ ลงทุนในหุ้น หรือทำธุรกิจออนไลน์ ประสบการณ์ของเราอาจยังน้อยความผิดพลาด จึงมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูง แต่ถ้าเราได้พูดคุยกับคนที่เคยทำสิ่งนั้นมาแล้ว เขาอาจแนะนำว่า อย่าลงทุนกับร้านเช่าที่คนเดินน้อย หรือควรเริ่มจากสินค้า 3 ตัวก่อน อย่าเปิดตัว 10 อย่างพร้อมกัน คำแนะนำแบบนี้ บางครั้งช่วยเราประหยัดเงินนับหมื่น หรือเวลาไปหลายเดือนเลยครับ ตัวอย่างที่ดีมากๆ คือนักกีฬาโอลิมปิก แม้เขาจะเป็นระดับโลก แต่เบื้องหลังคือ มีโค้ชคอยดูฟอร์มตำหนิเมื่อผิด และแนะนำวิธีพัฒนา คนประสบความสำเร็จหลายคนไม่ได้เดินทางคนเดียว แต่มีผู้รู้เคียงข้างเสมอ อีกตัวอย่างคือแจ็ค หม่า ก่อนจะก่อตั้งอาลีบาบา เขามักจะเดินทางไปพูดคุยกับนักธุรกิจรุ่นใหญ่ ขอคำแนะนำอยู่เสมอ เขายอมรับว่า หลายครั้ง การคุยกับคนที่เคยล้มเคยสำเร็จและเคยเจออุปสรรคทำให้เขาเห็นทางลัด และหลีกเลี่ยงปัญหาซ้ำที่คนอื่นเคยเจอมาแล้ว ดังนั้น อย่าคิดว่าการถามคือความอ่อนแอ การกล้าถามคือสัญญาณของคนที่อยากเติบโต ลองเปิดใจปรึกษาคนที่มีประสบการณ์แล้ว คุณจะเห็นว่า บางครั้งคำตอบของสิ่งที่คุณหามานาน อาจอยู่ในประโยคสั้นๆ จากคนที่เคยผ่านมาก่อนก็ได้ครับ 7. รับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น บางครั้งเราต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นครับ เพราะในมุมที่เรายืนอยู่ เราอาจมองเห็นแค่บางส่วนของปัญหาหรือแนวทาง แต่เมื่อมีอีกคนเข้ามาให้มุมมอง เขาอาจเห็นในสิ่งที่เรามองข้ามไปโดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าคุณอยากเปิดร้านขนมเค้กเล็กๆ คุณตั้งใจจะขายเค้กหน้าร้านอย่างเดียว แต่พอคุยกับเพื่อนที่ทำงาน เขาแนะว่าทำไมไม่ลองขายออนไลน์ด้วยล่ะ เดี๋ยวนี้คนสั่งเค้กผ่านแอปเยอะมากนะ คำพูดแค่ประโยคเดียวนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นให้คุณขยายตลาด สร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว หรือบางครั้ง เราอาจกำลังมีปัญหาเรื่องการทำงานเป็นทีม เราเข้าใจว่าเราทำดีแล้ว แต่พอลองเปิดใจคุยกับเพื่อนร่วมงาน เขาอาจบอกว่า บางทีเราดูไม่เปิดรับไอเดียคนอื่นนะ ซึ่งเป็นจุดเล็กๆที่เรามองไม่เห็น แต่กลับเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ทีมทำงานได้ลื่นไหลขึ้น การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไม่ได้แปลว่าเราต้องทำตามทุกอย่าง แต่คือการฟังเพื่อเปิดใจ ฟังเพื่อเข้าใจว่าคนอื่นคิดยังไง และเลือกเอาสิ่งที่มีประโยชน์มาใช้กับชีวิตของเรา เพราะบางครั้ง ความคิดเล็กๆ ที่เราได้จากคนรอบข้าง อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนครับ 8. ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง เมื่อคุณทำอะไรสำเร็จ อย่าลืมชื่นชมตัวเองครับ เพราะสมองของเราจะจดจำว่า การลงมือทำแล้วได้รางวัลเป็นสิ่งที่คุ้มค่า มันคือเทคนิคง่ายๆ ที่ช่วยให้เรามีกำลังใจ และอยากทำสิ่งดีๆ ต่อไปในวันรุ่งขึ้น บางคนคิดว่าต้องสำเร็จอะไรยิ่งใหญ่ก่อน ถึงจะให้รางวัลตัวเองได้ แต่จริงๆ แล้วความสำเร็จเล็กๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ที่เราควรให้ค่ากับมัน เช่น วันนี้คุณอ่านหนังสือครบ10หน้า อดใจไม่สั่งของออนไลน์ หรือออกกำลังกายได้ตามเป้า สิ่งเหล่านี้คือการมีวินัยในตัวเอง และควรได้รับการชื่นชม การให้รางวัลไม่จำเป็นต้องใหญ่โต อาจเป็นการให้เวลากับตัวเองได้นั่งจิบกาแฟเงียบๆสัก10นาที ดูซีรีส์ที่ชอบสักตอน หรือสั่งขนมโปรดมากิน สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่กลับส่งผลทางจิตใจมหาศาล เพราะมันคือการยืนยันกับตัวเราเองว่า ฉันเห็นความพยายามของตัวเอง และฉันภูมิใจในสิ่งที่ทำได้ อีกมุมหนึ่ง การให้รางวัลยังช่วยสร้างนิสัยที่ดีแบบยั่งยืน เพราะสมองจะค่อยๆเชื่อมโยงว่าทำดีได้ดีรู้สึกดี วงจรแบบนี้จะเป็นพลังให้เรากลับมาลงมือทำซ้ำได้อย่างสม่ำเสมอ โดยไม่รู้สึกฝืนหรือหมดไฟง่ายๆครับ 9. อย่าหยุดเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะโลกหมุนเร็วขึ้นทุกวัน ความรู้ในวันนี้อาจไม่เพียงพอสำหรับวันพรุ่งนี้ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่รู้มากแค่ไหน แต่คือคุณเปิดใจเรียนรู้แค่ไหนครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าการเรียนรู้คือการเข้าโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยเท่านั้น แต่ความจริงแล้วการพัฒนาตนเองสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิต แค่วันละ 15 นาที คุณอาจอ่านบทความดีๆ เกี่ยวกับเป้าหมายความคิดสร้างสรรค์การเงิน หรือพัฒนาทักษะเฉพาะด้าน อาจดูวิดีโอ แนว TED Talk หรืออ่านหนังสือเพียงวันละไม่กี่หน้า หรืออย่างตอนนี้ การที่คุณฟังพอดแคสต์นี้อยู่ก็คือการเรียนรู้เช่นกัน การเรียนรู้เล็กๆ เหล่านี้จะถูกสะสมไปเรื่อยๆ เหมือนการออมความรู้ เมื่อเวลาผ่านไปมันจะกลายเป็นพลังงานและมุมมองใหม่ๆ ช่วยคุณรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น ตัดสินใจได้ฉลาดขึ้น และเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปแล้วมากแค่ไหน และที่สำคัญคือ เมื่อคุณเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง คุณจะไม่หยุดอยู่กับที่ และไม่มีวันล้าสมัยในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นอย่าหยุดเรียนรู้ครับ ไม่ว่าจะช้าแค่ไหน ขอแค่คุณเดินหน้าทุกวันก็ถือว่าคุณชนะแล้วครับ 10. ดูแลสุขภาพกายและใจอยู่เสมอ สุขภาพไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายที่แข็งแรงเท่านั้นครับ แต่มันคือ รากฐานที่จะหล่อเลี้ยงทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำงานความสัมพันธ์ หรือการพัฒนาตัวเอง ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าคุณนอนน้อยพักผ่อน ไม่พอกินแต่อาหารฟาสต์ฟู้ด แม้วันนี้คุณจะมีแรงทำงาน แต่วันหนึ่งร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณเตือน และเมื่อนั้นไม่ว่าจะมีเป้าหมายแค่ไหนก็อาจเดินไปต่อได้ยาก สุขภาพกายสำคัญจริงครับ แต่สุขภาพใจสำคัญไม่แพ้กัน คนที่เครียดสะสมวิตกกังวลหรือกดดันตัวเองมากเกินไป ถึงแม้ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ แต่ใจก็อาจหมดแรงได้ คุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักทุกวัน แค่เดินเร็วๆวันละ 20 นาที กินผักผลไม้บ้าง ดื่มน้ำมากขึ้น หรือฝึกสมาธิแค่วันละ 5 นาที เพื่อให้ใจสงบและปล่อยวาง สิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมพลังชีวิต และทำให้คุณมีแรงรับมือกับทุกเรื่องที่เข้ามาในแต่ละวัน อย่ามองข้ามสุขภาพครับ เพราะมันคือขุมพลังที่ทำให้เรากล้าคิดกล้าฝัน และกล้าลงมือทำ เมื่อร่างกายและใจแข็งแรง เราก็พร้อมสำหรับทุกความเปลี่ยนแปลงในชีวิตครับ วิธีปรับแนวคิด เลิกนิสัยแย่ๆ ที่ไม่ช่วยพัฒนาตัวเอง หยุดผัดวันประกันพรุ่ง เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หยุดกลัวความล้มเหลว หยุดคิดลบกับตัวเอง กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ เพราะนิสัยเหล่านี้คือกำแพงที่ขวางไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้า และเมื่อเรากล้าเปลี่ยนแนวคิด นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเองที่แท้จริง บทสรุป คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในวันเดียว แต่แค่เริ่มวันนี้วันละนิด ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงคุณในอีก1 เดือน 3 เดือน หรือ 1 ปีข้างหน้า คุณคนใหม่เริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังก้าวเล็กๆพัฒนาตนเอง เปลี่ยนชีวิตตลอดกาล หากคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนที่คุณห่วงใย เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยเติมแรงบันดาลใจให้คุณในทุกวัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า ดูแลตัวเอง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ